หลายๆ คนหันมาสนใจรองเท้าหนังแท้กันแล้วนะครับ ซึ่งผมเคยทำคลิปไว้นานแล้วเกี่ยวกับรองเท้าหนังแท้ว่าถ้าคุณอยากได้รองเท้าที่เป็นหนังแท้ๆสักหนึ่งคู่เนี่ยควรจะลงทุนประมาณหนึ่งอย่าซื้อแบบที่ถูกเกินไปเพราะว่าหนังคุณภาพมันไม่ดี ตัวนี้ครับราคาสมเหตุสมผลกับตัวหนังที่ได้มาเป็นแบรนด์ไทยเราเองครับ ชื่อแบรนด์ว่า Captain Leather รุ่นนี้คือรุ่น Moc Toe ครับ เอกลักษณ์ก็คือหัวจะเป็นหัวจีบแบบนี้ เย็บสวยงามมากๆ สีที่ผมสั่งมาตัวนี้คือสี Amber ตอนแรกมันจะอ่อนกว่านี้นะครับ แต่หลังจากใช้พวกผลิตภัณฑ์ขัดหนัง มันก็จะซึมน้ำมันเข้าไป ชุ่มชื้นสวยงามแบบนี้เลยนะครับ กลายเป็นสีนี้เข้มๆสวยๆ พื้นก็จะเป็นพื้นขาวคลาสสิกแบบนี้ ด้านในตัวซับจะเป็นหนังแท้ๆเลย ด้านในนุ่มมาก ผมใส่ครั้งแรกไม่กัดเท้า ปกติพวกรองเท้าหนังเนี่ยถ้ามันแข็งเกินไปมันจะกัดเท้าคู่นี้ผมไม่เคยเกิดอาการกัดเท้าใดๆทั้งสิ้นนะครับ เชือกตัวนี้เขาจะมีสำรองมาให้อีกหนึ่งเส้นนะครับ เป็นสีเหลืองแต่เพราะว่าผมชอบใส่สีดำมากกว่า ใครกำลังสนใจรองเท้าหนังแท้คุณภาพดีๆ ในราคาที่จับต้องได้นะครับ แบรนด์ไทยรอ Captain Leather รุ่น Moc Toe รุ่นนี้รอคุณเป็นเจ้าของอยู่ครับ